พี่น้องล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องธิดาลาวสุดปลื้มสายตรงถึงพ่อดาวบ้านดอนพญาคำผานโอ้ยขนลุกอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผานคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาคือเก่าละพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เอาทักทาย เอฟ ซี แฟนครับอ่าทางฝั่งไทยและก็ทางฝั่งสปปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ถือว่าเก้าดีสิบดีซะไป
แนวใดล่ะพ่อใหญ่ผาน
เออได้เลิกดีพี่น้องมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าหลังจากที่สองสามมื้อบังหันหายไปพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วง
เป็นจังใด
เต็มตาทุกมือพี่น้อง
เต็มตา เฮ็ดปวกอะหยะพี่น้องอ่ะ
เออเอาเป็นจังไดเนี่ยอ่าสำหรับว่ากันว่าเพลงที่น้องธิดาลาวเตรียมอ่าน้องพี่น้องเนาะที่สิปล่อยมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกัน
ค่ะ
สามผลงานเพลงอ่าซึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับก็คือสิฮู้แน่แล้วเป็นผลงานเพลงจากปลายปากกาของอันอีพอดาวบันดอน
อืม ค่ะ
เออซึ่งอ่าแต่งให้ทั้งด้านของคุณแม่ฮันนี่ศรีสารร้องไว้อืมเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่ก็เลยอ่าด้วยความหักความเมตตาความเอ็นดูอ่าอยากให้น้องธิดาลาวนี่ล่ะอ่าสืบสาน
ค่ะ
เออวันเถาะผลงานเพลงดีๆให้อีหล่าร้องสามผลงานเพลงก่อนว่าซั่นว่าเออบ่ว่าสิเป็นฝันรักฝันร้าย
อ่ะ ค่ะ
อ่าสาวหน้าภาวะรักวอนพี่มีรักเดียว
อืม
สามตัวบัดที่นี่เอาบัดที่นี่ก็ต้องสิว่าจังไดล่ะสิร้องแล้วสิเป็นจังไดแน่สิได้บ่ได้ม่วนบ่ม่วนก็ต้องถามอ่าจากผู้เพิ่นประพันธ์แม่นบ่ล่ะก็มีการสายตรงหาคุณพ่อดาวบันดอนให้อีพ่อเพิ่นฟังว่าคือบ่
อืม อืม
เออม่วนบ่พอจังซี่นะ
อืม
เออซึ่งอันอีพ่อดาวบันดอนว่าม่วนม่วนม่วนอืม
อ่อนซ่อน
ซึ่งมีเพลงหนึ่งเด้ที่อีพ่อเพิ่นเลือกเองเลยเด้
เพลงใดพ่อใหญ่ผาน
ฝันรักฝันร้าย
ฝันรักฝันร้าย
แม่น
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายๆคนก็สิบ่ได้ยินเสียงเอ่ออีพ่อดาวบันดอนตะโดนแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่ผานถ้าบ่มีน้องธิดาลาวนี่เฮาก็บ่ได้ฟังคือกันเด้
อืม ครับผม อืม
แม่นบ่เอาดีใจนำสำหรับความรักความเอ็นดูความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะที่มีต่อลูกหลานว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับ
จากแม่ฮันนี่ศรีสารสู่น้องธิดาลาวสิเป็นจังใดสามผลงานเพลงด้วยกันพี่น้อง
อืม
ทางด้านของครูภูศรีวิไลเพิ่นก็ดีอกดีใจเด้
อืม
ปลื้มใจในความเอ็นดูความเมตตาที่พ่อดาวบันดอนเพิ่นมีต่อลูกเต้าจังซี่แม่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ออกมาโพสต์แจ้งข่าวกับ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ตัวพ่อใหญ่คำผาน
ว่า
เพิ่นว่าจังซี่สายตรงส่งกำลังใจจากพ่อดาวบ้านดอนขอบพระคุณพ่อดาวและครอบครัวที่เมตตาอีหลาน้อยธิดาลาวครับขออนุญาตพ่อดาวนำความอบอุ่นมาให้พี่น้องนำเด้อครับว่าซั่น
อืม อืม อืม
น้องธิดาลาวร้องเพลงให้คุณพ่อดาวบ้านดอนฟังเป็นจังใดเสียงสาเสียงพุ่งเสียงเต็มแม่นบ่
อืม พี่พอว่าเสียง
แล้วอ่อนซ่อน
คืออยู่เด้คือคืออันท่านนี่สีสันเดียวเพิ่นว่า
อืม
เออเอาสิม่วนบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เฮากะให้พี่น้องไปฟังนำกันโลดว่า ม่วนบ่
ค่ะ
อืมให้พี่น้องคอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังนำแน่ว่ามักบ่เออสำหรับนี่ล่ะสามผลงานเพลงนี่ล่ะว่าจังซั่นซะเออเอาไปฟังพร้อมๆกันเนาะแอดมินหน่อย
ค่ะ
วอนพี่มีรักเดียวให้คุณตากับคุณยายฟัง
อ่ะวอนพี่วอนพี่มีรักเดียวจักบาทหนึ่งลูก
วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้นลาคิดฮอดคนโสธา หัวอกสาวชาวนารักขึ้นฟ้า สลายลม ละยานตะวันเป็นคม ยานพี่มีคู่ไว้ สิทำให้ รัก ภาวะ สาวชาวนา โอ้ยน้อ ยังคอยอาย
เป็นจังใดคัน ข่อยว่าม่วนเด้
สุดยอด
สิบเอ็ดปี แต่ว่าความสามารถนี่ โอ้สุดยอด
อืม
แล้วน้องบ่แม่นคนไทยนั่นนะ
อืม
เออน้องเป็นลูกหลานทางฝั่งสปปสำเนียงอีหยังจังซี่มันก็สิบ่ไทยเป๊ะแต่ว่าน้องธิดาลาวมีความแตกต่างอืมก็คือ เป๊ะ
อืม
สำเนียงคล้ายๆกับคนอ่าอีสานทางประเทศไทยเลยแม่นบ่ครับโอ้สุดยอด
ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เบิ่งแล้วมีความฉลาดในตัวเดะสำหรับน้องธิดาลาวแม่นบ่การปรับตัวการอิหยังจั่งซี้แหมถือว่าเป็นเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดว่าซั่นเถาะแล้วนอกจากพรสวรรค์แล้วยังมีพรแสวงสำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม ครับ
ล่าสุดเพียงคำผาน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
อืม
บ่ว่าสิเป็นทางไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ตามล่ะพะยะผาน
อืม ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับเดินทางมาเริ่มรู้จักน้องเยอะขึ้นจั่งซี้แหมตั้งแต่กี้ก็สิ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบ่ทันได้รู้จักหลายน้องแฮ่งว่าอยู่ไปไสก็ตามถ้ามีคนมาขอถ่ายรูปนำมาทักจำน้องได้จั่งซี้น้องดีใจหลาย
อืม อืม ครับ
ล่าสุดพี่น้องนี่เห็นบ่ไปทางใดก็มี เอฟ ซี แฟนคลับมาหามาฮักมาหอมว่าซั่นเถาะจากกอดทางออนไลน์ผ่านหน้าจอมื้อนี้คุณแม่ทางสกลมามาขอกอดตัวจริงน้องธิดาลาวเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม อืม อืม
อ่าเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็เป็น เอฟ ซี จากรุ่นพ่อพ่อผู้ศรีวิไลมาฮอด
อืม
เอฟ ซี รุ่นลูก
อืม
อืม
โอ้สุดยอด
ตั้งแต่กี้ก็กอดทางออนไลน์เบิ่งอ่าลูกสาวทางออนไลน์ว่าซั่นเถาะ
ครับ
เบิ่งทางหน้าจอโทรศัพท์บัดที่นี่เดินทางมาหาเลยอดบ่ล้นทนบ่ไหวอืมมากอดตัวจริงๆมาเห็นตัวจริงๆเฮาก็ใกล้แล้วเด้พะยะพาน
อืม ครับผม ออนซอน หืม
ใกล้สิได้เห็นตัวจริงน้องธิดาลาวแล้ว
อืม
เพิ่นสิมาเล่นอยู่อำเภออาสามารถนี่จังหวัดร้อยเอ็ดต้นเดือนหน้าพี่น้อง
ต้นเดือนหน้า ต้นเดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ
สิเป็นจั่งใด
เอาอ่อนซ่อน
อ้าว
พูดน้อยๆบางๆ
อืม
เออแต่ว่าคือยังเห็นอันคอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับว่าอัน อีหยังคล้ายๆกับ อ่าพาน้องไปหาหมอแน่หรือว่าน้องบ่สำบายบ่เพราะว่าแล้วอันเห็นบางคอมเมนต์ว่าน้องอาจจะว่าจั่งใดล่ะคล้ายๆกับหวัดลงคอบ่จังซี่นะ
อืมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนพี่น้องไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดรักษาสุขภาพตัวเองนำเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่น ครับผม
อ้าวส่งกำลังใจสำหรับน้องธิดาลาวพี่น้องตอนนี้ทางด้านของค่ายครูผู้ศรีวิไลมีศิลปินน้องใหม่อายุเก้าขวบมานำน้องอีหยังก่อพญาพันธ์
อืม อืม อ่าน้องเวียงแก้ว
น้องเวียงแก้วเสียงดีคือกัน
อืม อืม
บ่แพ้ผู้เป็นเอื้อยเด้
ครับ
แม่นบ่ตั้งแต่กี้ว่าสิบเอ็ดขวบนี่อะน้อยแล้วว่าซั่นเถาะบัดที่นี่เก้าขวบสิเป็นจังไดพี่น้องแต่ว่าเสียงนี่ถือว่าบ่ธรรมดาล่ะ
ออนซอน อืม อืมอืมอ้าว
อ่า ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกสาวหล่ะพ่อผู้
ค่ะ
เออแต่ว่ากะกะยังอยู่ทางฟังพุ่นละแต่ว่าอาจสิมีผลงานมาให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน
อืม
เออว่าจังซั่นซะเอ้าก็ถือว่าอ่าเป็นสามผลงานเพลงอ่า ช่วงแรกซะก่อนให้เอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับได้ฟัง ถ้าสมมุติว่าได้รับการตอบรับดีเออเชื่อว่าก่อนล่ำชุดหลังๆตามมาแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนบอกว่า อยากให้เอาก่อนนั่นแน่ก่อนนี่แน่เออน้ำตาหล่นบนที่นอนอันนั้นอันนี้มา
อืม
ใจเย็นๆเอาสามเพลงนี่ก่อนว่าสันว่าเอ้าก็สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะกะอ่าขอให้อ่าคุณพ่อดาวบันดอนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อพ่อเด้ออยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆเพราะว่าฟังเสียงคือยังอีพ่อเพิ่นเมื่อยเออก็สิด้วย
อืมเพิ่นบ่ค่อยสำบาย
อายุแล้วก็
ค่ะ
นี่ล่ะอ่าโรคภัยไข้เจ็บคือว่านั่นล่ะเนาะอืมเอาจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ